เย้
กลับมาแล้วนะคะ
กลับแล้วอยู่กับเราต่อตอนนี้เรามีศิลปินมาอยู่ในรายการเราแล้ว
ใช่แล้วค่ะจากค่าย Sony Music นั่นเองสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้แนะนำกันด้วยไหมว่ามีใครบ้าง
คนข้างหลังไม่ต้องแนะนำแล้วข้างหน้าก็ยิ่งไม่ต้องแนะนำใหญ่เลย
ไม่ต้องแนะนำกันเข้าไปใหญ่เลย
ทักทายแฟนๆนิดนึงแล้วกันค่ะ
สวัสดีครับพวกเราซิงคูล่าครับ
ว้าย
สวัสดีครับพวกเรา Slot Machine ครับ
ค่ะ
นี่
จำกันไม่ได้เลยนะคะอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยรู้สึกดีใจมากเพราะจริงๆแล้วเนี่ย Channel V Thailand ของเราก็ครบ 15 ปีมาอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ก็ต้องมีผลงานของศิลปินนะคะ
ค่ะ
ที่อยู่ควบคู่กับช่องเราไปด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวขอเรียกสายมาเล่นเกมกันก่อนเลยนะคะด่วนเลยตอนนี้ค่ะ 022076700 นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
มาเล่นเกมกัน
ขอสองสายหน้าไมค์แล้วกันนะคะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราให้แขกรับเชิญของเราพูดอะไรให้
ใช่
Channel V นิดนึงดีกว่าเนื่องจากวันนี้เป็นวันเกิดของเราด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ซิงคูล่าดีกว่าตอนนี้นี่คะแนน V Award ครั้งที่ 7 เพลงของเรานี่ โอ้โหทะลุจอเลย
<laughs>
ค่ะ หัวเราะหัวเราะอย่างนี้
โอเคก็ อวยพรแล้วกันเนาะก็ <laughs> 15 ปีแล้วนะครับ Channel V ก็
ค่ะ
ขอให้สร้างสรรค์ผลงานแล้วก็ทีมงานสนุกสนุกครับในการทำงานต่อไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ทางนี้ต่อเลยค่ะ
ก็ขอให้ ทีมงานนะฮะเงินเดือนขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเลยครับผม
ค่ะ ชอบมากเลยอ่ะ ทีมงานรวมถึงวีเจด้วย
ใช่ครับทุกคนเลยฮะ
ค่ะ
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 ก็วันนี้เราเอาของขวัญแบบเป็นตัวแทนทางค่ายนะครับ ของขวัญก็คือเป็นเก้าอี้
ค่ะ
ที่เรานั่งกันอยู่
ที่ ใช่ ก็
อืม
จริงๆแล้วเหมือนคือทางค่ายบอกว่าอยากให้มาออกบ่อยๆอะไรเงี้ยก็จะได้มีที่นั่งของตัวเองอะไรเงี้ยครับ
นี่ให้ดูชัด
ไม่
นี่อ่ะ
ๆเนื่องจากว่าฉันมีเก้าอี้น้อย
มันเก้าอี้ไม่สวยเท่าอันนี้ด้วยแหละ
เก้าอี้น้อยด้วยอ่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ จริงๆเราก็อยากได้อันใหม่อยู่
ปกติเราก็จะนั่งพื้นกันนะคะจัดรายการ
ก็เขา
เพราะว่าปีที่ 15 แล้วเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
คิดว่าคนจะมาเยี่ยมเยอะขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับมี activity เยอะขึ้นเพราะว่าแข็งแรงขึ้นแล้ว 15 ปีแล้วก็มีความเจริญเติบโตเต็มวัยเหมือนวัยรุ่นอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทำบัตรแต่เดี๋ยวนี้7ขวบแล้วมั้ง
7 ขวบทำบัตรประชาชน
7 ขวบ
เรามีความคิดว่าคนโบราณเนี่ย
แล้ว
โหเสียงหล่อเนาะ
ให้รองเท้าเนี่ยก็จะเดินจากไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
ให้เข็มนี่ก็ทิ่มแทง
ค่ะ
ให้เก้าอี้เนี่ยเหมือนเป็นการให้ ที่พักพิงก็ขอให้ Channel V เนี่ยเป็นที่พักพิงยามที่ Slot Machine หรือ Sony Music ตกที่นั่งลำบาก
ยินดี
มาก
ขอบคุณมากค่ะ
มันจะดีแล้วนะ
มันจะดีละก็ Channel V ก็รู้จัก Channel V ก่อนรู้จักเพื่อนอีก
ใช่โตมาด้วยกัน
ลงมาด้วยกันอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เรามีสายแล้ว แต่ว่ามีสายมาร่วมสนุกกันนะคะ แต่ว่าศิลปินที่นั่งอยู่ตรงนี้ต้องช่วยกันเฉลยด้วย
ไม่ศิลปินต้องช่วยเลือกว่าสมมติสองสายโทรเข้ามาเนี่ยให้เลือกว่าคำตอบไหนให้ศิลปินคนเลือกว่าตกลงแล้วจะ
ใช่ไหม เขาจะเลือกอะไร
เลือกคำตอบไหน
โอเค รับสายเลยสายแรกสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ค่ะ
ชื่อต้นค่ะ
ป้อม
ต้นค่ะต้น
ต้น
ต้น
ต้นนะคะ ต้นค่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนอีกสายหนึ่งนะคะ ต้นปิดไมค์อยู่
ต้น
สายที่สองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
จอมค่ะ
จอมต้นกับจอมนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะเล่นเกมกันใครจะตอบเรียกชื่อตัวเองก่อน
จอม เดี๋ยวเราจะถามคำถามนะคะพร้อมยังคะ
ค่ะพร้อมก็ได้ค่ะ
ค่ะ
พร้อม
ค่ะ
ผมก็ได้
ได้ค่ะพี่ก็เดี๋ยวจะอ่านคำถามก็ได้ค่ะ
อ่ะ ค่ะ
เอาถามแรกนะคะสมมุติว่า First Slot Machine มาเป็น VJ คิดว่าอยากจะจัดรายการอะไรข้อกอไก่นะคะเมโลสโมสรหรือว่าขอไข่ Asian Hero ค่ะ
ต้น
ต้นตอบ
เอเชียนฮีโร่ค่ะเผื่อว่าอยากจะแปลกใหม่
Asian Hero อ่ะเฉลย เขาบอกว่า Asian Hero สล็อตว่าไงคะ
Asian Hero ครับ
ถูก
แต่ว่าต้นได้หนึ่งคะแนน ถูกแล้วไหม
ข้อต่อไป
อือฮึ
ใครจะตอบได้ชื่อตัวเองนะคะฮะ
ค่ะ
ซินซิงคูล่าอยากเดทกับวีเจคนไหน มีพิตต้า วุ้นเส้นและวีเจใหม่
ต้นค่ะ
ต้นตอบว่า
พี่ต้าละกันไม่ใช่ต้น
พิตต้า ตอบแล้วค่ะ
ทำไมเขาตอบถูกกันหมดเลยอะฮะ
ก็เดี๋ยวไปเดทกัน
อ่า
มาข้อต่อไปนะคะ
ค่ะ
นัทซิงคูล่านะคะอยากจะร้องเพลงบอกรักให้ใครฟังระหว่างกอไก่นะคะ VJ สาวๆขอไข่แม่บ้านชนวีหรือว่าคอควายไม่เล่น
ต้นค่ะ
จอมค่ะ
ต้นค่ะ
มีจะสาวๆอยู่แล้วค่ะ
ดีเจสาวๆอยู่แล้วต้นตอบ
ก็ต้องแน่นอนนะครับ
โอ้ ทำไมไม่เป็นแม่บ้านอ่ะ
พี่แม่บ้านอยากฟังไม่อยากร้องเพลงให้ฟังหรอ
โอ้
ก็วีเจน่ารักฮะ
ผิดเลย
ไม่ก็คอนเซปต์นัดไงคะคอนเซปต์นัดแน่ๆคอนเซปต์นัดคอนเซปต์นัดแน่
อะไรนะคะคอนเซปต์นั้นแน่ๆอ๋อคอนเซปต์นั้นแน่
อ๋อ
อุ้ย
แปลว่าอะไรฮะนี่ชมใช่ไหมครับ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ๆจอมลงอะไรนะคะ
เร็วกว่านี้นะจ่อมหรือว่าที่บ้านจ่อมดีเลย
ขา
นั่นไงดีเลยแน่เลยอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวข้อสุดท้ายเดี๋ยวให้จ่อมตอบ
ๆเอาเหรอ
ข้อที่สี่อ่ะ
ตกลงไม่ต้องตอบแล้วใช่ไหมคะ
ไม่คือจะบอกว่าต้นตอนนี้ต้นชนะแล้วเดี๋ยวรอข้อนี้ให้จอมลองตอบดูไหมเอาไหม
เอาเหรอ ไม่แต่ว่าจะให้เคลียร์ stage เลยไหม
เขินอ่ะ
โอเคนะโอเคนะ
ทุกข้ออะไรเงี้ย
ใครจะเคลียร์ stage นะเดี๋ยวเคลียร์ก่อนแป๊บนึง
ถ้าวง Slot Machine ได้มาทำงานที่ Channel V Thailand เขาอยากมาทำตำแหน่งอะไรคะระหว่างกอไก่รปภหรือว่าขอไข่ Operator
หนูอยากให้เป็นรปภค่ะ
หนูอยากให้เป็นรปภหนูไม่สนนะพี่อยากอะไร
พี่อยากเป็นอะไรคะ
รปภครับ
รปภห้ามหลับนะ
ได้ครับได้ความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญ
หรอ ต้องจำพนักงานทุกคนได้นะ
จำได้ทุกคนครับตอนนี้ก็จำได้แล้วครับ
อ๋อโอเค ถูกไหมเนี่ยถูกนะอ่ะสุดท้ายให้จอมตอบอีกนะ
ค่ะ
ถ้า Channel V จัด meet and greet ให้ทั้งสองวงอยากจะให้พาไปเที่ยวที่ไหนกอไก่ปอยเป็ดขอไข่ปากเซคอควายวงเวียน 22
ปากเซอยู่ไหน
ปักใจคือ
ปากเซไหน
ไหนกันนะ
หมักเซยหรือเปล่า
มักเซ
ใช่ใช่ไหม
ลาว
อ๋อ
จอมคะ
ลาวค่ะ
อาลาวคือตอบว่าปากเซใช่ป่ะคะ
ตอบว่าลาวค่ะ
จอมคะ
ตอบว่าลาว
ลาวคือปากเซโอเคลาวคือปากเซแล้วข้อขอไข่ถูกปะคะ
พี่ไม่ได้
ถูกครับ
ถูกนะ
ให้จ่อมเขาเถอะครับให้จ่อมเขาเถอะครับ
สอง
โอ้โหคะแนนฉันเฉือนไปคะแนนเดียวเองอ่ะ
ไม่เพราะต้นไม่ให้ตอบแล้ว
เอาก็ไม่ให้ตอบไงก็นั่งนิ่งๆค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวให้ทั้งสองสายคุยกับศิลปินได้เลยค่ะ
ค่ะ
ใครก่อน
น้องตอบก่อนเลยค่ะ
ให้
อาจอมค่ะ
ค่ะ
เชิญพูดกับศิลปินเลยค่ะ
มีอะไรอยากจะพูดกับพี่ๆคะเชิญเลย
ก็ อยากไปงานนี้มากเลย ไม่ได้เจอ
งานนี้เหรอ
ครับ
งาน
เขินอ่ะ
วันที่3ไปไง
วันที่3 กันยามาได้นะคะ
มาค่ะ
มาไหน
มาไหนคะ
มาที่นี่ไปเจอใคร
ไป CDC ค่ะ
ต้องมีบัตรยังคะ
อะไรนะคะ
มีบัตร
ยังไม่มีค่ะ แต่หนูฝากดียิ่งครบแล้วค่ะ
เยี่ยมมากโอเคเจอกันแน่นอนนะคะ3 กันยา
อ่ะเราอยากจะพูดอะไรกับซิงคูล่าบ้าง
ก็ ไว้เจอกันเมื่อชาติต้องการ
ไว้เจอกันไม่ใช่ต้องการ คนรู้จักของใครคนใดคนหนึ่งในนี้หรือเปล่าคะ
ต้องถามเขาสองคนว่ารู้จักหรือเปล่าดีกว่า
อุ๊ย
สองคน
ก็รู้จัก
ไม่ใช่เราแล้ว
รู้จักคนชื่อต้นครับ
รู้จักคนชื่อต้น
ต้นเดียวกันหรือเปล่า
ก็หลายคนเลยฮะ ทั้งเพื่อนทั้งแฟนคลับมีหลายคน
อ๋อโอเคโอเค อ่ะขอบคุณทั้งสองสายมากเลยนะคะน้องต้นกับน้องจอมนะคะ bye bye
สวัสดีค่ะมีของรางวัลป่ะคะ
เดี๋ยวติดต่อไป
เดี๋ยวติดต่อกลับไปนะคะกับของรางวัล
อ่ะสุดท้ายอยากจะให้ตัวแทนหนึ่งคนค่ะ ฝากอะไรถึง Channel V Thailand 15 ปีก่อนจากกัน
ก็ ผมขอเป็นตัวแทนแล้วกันครับคิดว่าเป็นความภาคภูมิใจของ พวกเราด้วย แล้วก็สำหรับคิดว่าแฟน Channel V แล้วกันเพราะว่าการที่จะเดินทางมาถึง 15 ปีเนี่ยผมว่าต้องใช้อะไรเยอะ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเรามีสิ่งที่ยึดเหนี่ยว หรือสิ่งที่เราชื่นชอบเนี่ยมีอายุยาวนานผมว่าเป็นความภาคภูมิใจครับคิดว่า Channel V คือความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคนครับ
โอ้โห ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเรายังอยู่กันต่อนะคะในช่วงหน้าเดี๋ยวพี่เอกจะเข้ามานะคะ ส่วนตอนนี้นี่เดี๋ยวเราไปดูมิวสิกวิดีโอกันก่อน
ไปชมเลยค่ะ
พี่เอก